สวัสดีครับแป้นหวย Channel ครับ ครับในคลิปนี้เราจะนำเสนอหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยว่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าอายุต่ำกว่านี้ควรจะได้รับ คำชี้แจง กับผู้ใหญ่นะครับ สำหรับหลักหน่วยคู่หรือคี่นี้ สองสูตรนะครับสองชุด หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าดังนี้นะครับ ใช้ดูคร่าวๆนะครับตั้งแต่ต้นนะครับ สองชุดด้วยกันนะครับ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งกับชุดสองนะ ย้ำอีกครั้งนะครับในกรณีชุดหนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งเราได้เลขคี่ชุดสองเราได้เลขคี่ ในกรณีเช่นนี้นะครับหมายความนะในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มันจะต้องมีเลขคี่ค่อนข้างแน่นอนนะครับค่อนข้างแน่นอน ดังนั้นสามตัวมันจะไม่ออกคู่คู่คู่คือจะไม่ออกเลขคู่แบบงวดที่สามนี้นะครับ เพราะมันเหมือนกันสองสูตรนะฮะ งวดที่สองก็เหมือนกันนะครับไม่ได้เลขคี่สองสูตรนะครับ งวดที่สามได้เลขคู่ทั้งสองสูตรก็หมายความว่าในสามตัวเนี่ยมันจะต้องมีเลขคู่อย่างน้อยหนึ่งตัวผมเน้นอย่างน้อยหนึ่งตัวไม่ได้หมายความว่ามันจะมีหมดเหมือนอย่างนี้นะฮะ ต้องมีติดอยู่ตัวก็แปลว่าอย่างงวดที่สามเนี่ยมันจะไม่ออกเหมือนงวดหนึ่งงวดสองแน่นอนนะครับ คือจะไม่ออกคี่คี่คี่นะครับ <coughs> นี่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สำหรับชุดที่คลุมเหลืองเนี่ย ผมให้ข้อสังเกตว่าอย่างงวดเก้า งวดที่สิบเนี่ยมันสอง สองสูตรนี่มันแตกต่างกันนะครับสูตรหนึ่งได้เลขคู่สูตรสองได้เลขคี่หมายความนะในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันจะมีเลขคู่ปนเลขคี่นะครับ เท่าที่สังเกตมาถ้าเป็นอย่างนี้ทุกครั้งมันก็ออกเลขคู่ปนเลขคี่ทุกครั้งนะครับ ส่วนจะเป็นคู่กี่ตัวคี่กี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็มีคู่สองตัวคี่เลขหนึ่งนะครับอย่างงวดที่สิบก็คู่สองตัวนะครับ คี่เลขหนึ่งนะฮะ งวดที่สามนี่ <coughs> ได้คี่สองตัวนะครับคู่หนึ่งตัว งวดที่สี่ก็ได้คี่สองตัวนะครับคู่หนึ่งตัวนะครับหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับออกเบื้อง <coughs> โอเคนะครับให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยี่สิบสี่ งวด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วทั้งงวด ยี่สิบห้า นะครับ ถึงงวด สี่สิบแปด อันนี้มันยังไม่ผิดเลยนะ ยังไม่ผิดเลย ใครที่ ใครที่ดูอยู่เก่าซ้ำแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ <coughs> ถ้าไปเร็วเกินไปเวลาก็จะ เวลาก็จะ YouTube ก็จะน้อยนะฮะ โฆษณาก็คงจะไม่มีนะครับ ต่อไปสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตั้งแต่งวด สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า ถึง เจ็ดสิบสอง นะครับ สองสูตร มันจะมีสีแดง สีส้ม สีน้ำเงินนะครับ สีส้มก็จะเป็นหลักร้อย สีแดงก็จะเป็นแดงออกชมพูก็จะเป็นหลักหน่วย สีน้ำเงินจะเป็นหลักสิบนะครับ ก็จะเห็นว่ายังไม่ผิดเลยนะครับ ต่อไปให้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ งวดที่ เจ็ดสิบสาม ถึง เก้าสิบหก ครับ ต่อไปให้ดูในปี หกสอง นะครับ งวด เก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สองชุดนะฮะ ชุดหนึ่ง ชุดสองนะครับ ก็ยังไม่ผิดเลยนะครับ อันนี้ในปีปัจจุบันปี หกสาม นะครับ ตั้งแต่งวด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงงวด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีผิดงวด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายนครับ ผิด งวดเดียวนะฮะ ใน ในทั้งหมด ห้าหก ปีนะครับ ก็ผิดเป็นงวดแรกนะครับ เพราะเราได้เลขคี่ ปรากฏว่ามันออกเลขคู่หมดนะเลขคู่หมดทั้งสามตัวเลยนะ ออกสี่ศูนย์สี่ ก็คือมีเลขคู่ทั้งหมดครับ เอ่อ สำหรับงวดต่อมานะครับ งวดที่จะถึงนี้คืองวด สิบหก พฤศจิกายนนี้เราได้เลขคู่นะครับ เราได้เลขคู่ ก็หวังว่ามันจะต้องมีเลขคู่อย่างน้อยปนหนึ่งตัวนะครับ มันไม่น่าจะออกเลขคี่เลขคี่เลขคี่ทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปได้นะฮะ มันก็เป็นไปได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่งผิดไปงวดเดียวนะฮะ มันจะผิดซ้ำหรือไม่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ เพราะนั้นในสามตัว สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ย มันจึงจะต้องมีเลขคู่ปนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เลขอะไรนะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ในสามตัว ในสามหลักนะครับ อันนี้ก็คือระบบคู่คี่ร้อยสิบหน่วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เสียงยังไม่ดีนะฮะ <coughs> พยายามกินยา แต่ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีไข้นะฮะ หวังว่าคงไม่เป็นโควิด สิบเก้า <laughs> นะ โอเคนะครับ ระบบคู่คี่ร้อยสิบหน่วยนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ สามตัวจะต้องมีเลขคู่ปนนะฮะ ดังนั้นมันไม่ควรออกเลขคี่ เลขคี่ เลขคี่ ทั้งสามตัวนะครับ เลขคี่ทั้งสามตัวก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะ มันไม่น่าจะออกมาทั้งหมดนะฮะ มันน่าจะมีเลขคู่อย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับ หรืออาจจะเป็นเลขคู่ทั้งหมดแบบงวดที่แล้ว ก็เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นเลขคู่ทั้งหมดโอกาสเบิ้ลก็สูงเนาะ นะครับ โอเคนะครับ <coughs> ขอให้ท่านสมาชิกโชคดีนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ขอบคุณมากครับ